สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอาน้อยนะคะ หรือว่าหวย รายวันนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เป็นเลขอะไรขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ดูกันนะคะ เลขมงคลประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะนะเป็นเลขอะไรนะคะ แปด เก้า ศูนย์ แปดเก้าศูนย์ นะคะทุกคน แปดเก้าศูนย์ นะคะ แปดเก้าศูนย์ นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ